มนุษย์เฮาเกิดมาถ้าหากว่าบ่เจ็บบ่ป่วยบ่มีโรคาอาพาธพยาธิเบียดเบียนก็ยืนเท่านั้นล่ะครับ คนซุมื้อนี่สิมีอายุโดยเฉลี่ยแล้วร้อยปีครับ หลุดร้อยก็บ่หลายเกินร้อยก็บ่หลายครับหากแต่ว่าคนเฮาอยู่ในระหว่างกึ่งพุทธกาลนี่นี่ อายุสิหน่อยก็ร้อยลงมาครับ ส่วนใหญ่แล้วก็สิอยู่วางเจ็ดสิบแปดสิบนี่ก็สิไปแล้ว นอกจากนั้นคนซุมื้อนี่สิมีอายุสั้นพิเศษนี่ก็คือ อุบัติเหตุครับ เนื่องจากว่าเป็นภัยทางคมนาคมส่วนหนึ่งครับ แล้วก็โรคภัยไข้พยาธิเบียดเบียนนี่ก็อีกส่วนหนึ่งครับ โรคภัยไข้เจ็บพยาธิที่เบียดเบียนส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี่ก็คือโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือภูมิต้านทานลดหย่อนนั่นแหละครับ โดยเฉพาะแล้วโรคภูมิต้านทานลดหย่อนภูมิคุ้มกันบกพร่อง แต่ว่าคนโบราณเพิ่นว่า โรคเลือดจางครับ คือว่าโรคเลือดจางนี่ในตำรับตำราแพทย์แผนโบราณเพิ่นบอกว่าเกิดมาจากสมุฏฐานธาตุน้ำสามประการครับ นั่นก็คือเสมหะวาตะปิตะเสมหะก็คือเสลดวาตะก็คือเลือดลมครับหรือว่าโลหิตออกซิเจน ปิตะก็คือน้ำดีครับน้ำดีหรือคนอีสานเฮานี่เอิ่นว่าบีครับน้ำขมๆเขียวๆอันนี้ถ้าเกิดกำเริบย้อนหรือพิการก็จะเป็นมูลเหตุให้เกิดโรคต่างๆเกิดขึ้นครับ สมุฏฐานธาตุน้ำสามประการนี่ถือว่าเป็นแม่ธาตุใหญ่ครับ ที่เป็นพลังงานที่สำคัญรักษาชีวิตอยู่ ฉะนั้นถ้าหากว่าสมุฏฐานธาตุน้ำสามประการนี้กำเริบย้อนหรือพิการก็ดีครับ สิเป็นมูลเหตุให้เป็นโรคหลายอย่างเช่นผิวหนังผุพองเป็นฝีเป็นบาดเป็นแผลเปื่อยเน่าลงเท่าเลือรั่งเป็นเบาหวานเป็นลิ่มเลือดอุดตันเป็นความดันโลหิตร่างกายผอมเหลืองผอมโซ่โลหิตจางโลหิตระดูเสียอ่อนเพลียเสียกำลังเป็นอัมพฤกษ์หรือว่าอ้วนผิดปกติเป็นไข้เรื้อรังวิ่งเวียนปวดหัวมึนซ่าน้ำมือน้ำเท้าปวดเส้นเลือดปวดคอกระดูกท้องผูกจุกเสียดอาหารบ่ย่อยทายยากน้ำลายแห้งเบื่ออาหารตาเหลืองสมองมึนตึงเคร่งเครียดหงุดหงิดอารมณ์ฟุ้งซ่านจิตใจหวามวิวนอนบ่หลับครับ อาการเหล่านี้นี่เป็นอาการที่เกิดมาจากธาตุน้ำสามประการนี่แหละครับคือเสมหะโลหิตปิตะครับ หรือว่าเสลดเลือดลมและก็น้ำดี ดังนั้นสมุนไพรชีวภาพแผนโบราณหลานหลง จึงมีประโยชน์และก็สามารถบำบัดรักษาอาการดังกล่าวนี้ได้ สมุนไพรชีวภาพแผนโบราณหลานหลง ปรุงมาจากพืชผักผลไม้ สมุนไพรไทยแผนโบราณ พื้นบ้านเฮานี่ล่ะ ได้เอามาปรุงเป็นขนานยา พิกัดสมุนไพรชีวภาพ ที่มีคุณประโยชน์ มีฤทธิ์ทางยาแฮงครับ